สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูวุ้นมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ชื่อกิจกรรมว่า ชาวนาโยกเยกค่ะ เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีนี่เลย แผ่นกระดาษชาวนานะคะ ต่อไปค่ะ กรรไกร และ อะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วกาวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆระบายสีไปที่วงกลมของชาวนาค่ะ และก็ระบายใบหน้าของชาวนาด้วยนะคะ อ่า คุณครูวุ้นก็ได้ระบายสีเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆของคุณครูวุ้นสวยไหมคะ อ่า ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆใช้กรรไกรตัด ตามเส้นวงกลมนี้นะคะ แล้วก็มาตัด รอบๆใบหน้าของชาวนานะคะ ตัดเลย เมื่อตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้สองชิ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กพับครึ่งวงกลมค่ะ แบบนี้ อ่า เด็กๆพับครึ่งวงกลมแล้วใช่ไหมคะ จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบหน้าของชาวนาขึ้นมา และก็ ใช้กาวนะคะ ทาไปที่ หน้าของชาวนาเลย แล้วก็เอามาแปะที่ตัวค่ะ เสร็จแล้วค่ะ คุณชาวนาโยกเยกของคุณครูวุ้นนะคะ คุณครูอยากรู้ว่าของเด็กๆจะน่ารักหรือเปล่า เพราะฉะนั้น ให้เด็กๆส่งคลิปวิดีโอการทำคุณชาวนาโยกเยก และถ่ายภาพคู่กับคุณชาวนาโยกเยกนี้ ส่งกลับมาให้คุณครูวุ้นดูด้วยนะคะ อ่าสำหรับวันนี้คุณครูวุ้นก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย